สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่านวันนี้เรามาพูดกันถึงเรื่อง block diagram นะครับ สำหรับระบบนะครับเราสามารถรวมสัญญาณนะครับเราสามารถ block diagram เนี่ยเราเขียนไดอะแกรมเป็นแผนภาพนะครับเขียนแผนแผนภาพของทางเดินสัญญาณ นะครับซึ่ง การรวมสัญญาณนะครับหรือ summing junction เนี่ยเราสามารถรวมสัญญาณ เข้ามาได้โดย เขียนหัวลูกศรของสัญญาณพุ่งเข้าสู่ summing junction นะครับแล้วสัญญาณไหนเป็นบวกเราก็ให้เครื่องหมายบวกนะครับสัญญาณไหนเป็นลบเราก็ให้เครื่องหมายลบนะครับ ซึ่ง summing junction เนี่ยมันก็จะให้ output นะครับ output output y ออกจาก junction จะเท่ากับสัญญาณ A บวกสัญญาณ B แล้วก็ลบสัญญาณ C นะครับ การแยกสัญญาณอีกอันหนึ่งก็คือเราสามารถกระจายสัญญาณได้ด้วย pick off point นะครับ pick off point นะครับ เราสามารถแยกสัญญาณออกมาเป็นสามสัญญาณนะครับได้ ระบบรวมนะครับ transfer function ระบบตัวนี้เป็นบล็อกนะครับหนึ่งบล็อกคือหนึ่ง transfer function นะครับหนึ่งบล็อกคือหนึ่ง transfer function หนึ่งบล็อกคือหนึ่ง transfer function เราสามารถเอา transfer function ของระบบมาต่อกันแบบอนุกรมได้นะครับในทาง control เนี่ยเราเรียกการต่ออนุกรมในว่า cascade นะครับเราสามารถต่อ จี หนึ่ง อ่าแล้วมีสัญญาณออกจาก จี หนึ่ง เข้าไปสู่เป็น input ของ จี สอง อ่า output จี สอง เนี่ยไปเป็น input ของ จี สาม นะครับแล้วก็ output ของ จี สาม เป็น output รวมทั้งหมดนะครับเราสามารถเขียนได้ว่า output รวมเนี่ยจะเท่ากับ จี หนึ่ง คูณ จี สอง คูณ จี สาม และคูณ input R ได้นะครับ เราสามารถ เขียนนะครับลดรูปของ block diagram ตัวนี้ให้เป็น block diagram ตัวเดียวได้โดยที่ transfer function ของมันก็เท่ากับ transfer function จี หนึ่ง คูณ transfer function จี สอง คูณ transfer function จี สาม นะครับเป็นความสัมพันธ์ระหว่าง output C กับ input R นะครับ ถ้า ระบบย่อย ต่อกันแบบขนานนะครับระบบย่อยต่อกันแบบขนานแล้วก็เอาสัญญาณ output ของแต่ละระบบย่อยมารวมกันที่ summing junction นะครับที่ summing junction แล้วได้ output C ออกมานะครับไอตัวนี้นะครับ output C เนี่ยจะเท่ากับ จี หนึ่ง บวก จี สอง นะครับ จี หนึ่ง คือ transfer function ของตัวที่หนึ่ง จี สอง transfer function ตัวที่สอง บวกกับ จี สาม transfer function ตัวที่สามนะครับแล้วทั้งหมดเนี้ยคูณกับ คูณกับ input R นะครับเราสามารถลดรูปของการต่อ ระบบแบบขนานนี้นะครับได้ด้วยหนึ่งบล็อกนะครับซึ่งภายในบล็อกเนี่ยก็จะเป็น transfer function ของการเอา transfer function ตัวที่หนึ่ง บวกด้วย transfer function ตัวที่สอง แล้วก็บวกด้วย transfer function ตัวที่สามนะครับ ต่อมานะครับเป็น block diagram แบบ feedback form นะครับ feedback form ก็คือการป้อนสัญญาณกลับนะครับ ตัวนี้จะมี input คือ R นะครับ แล้วก็ R feed เข้าสู่ transfer function G นะครับ แล้วได้ output C ออกมา จากนั้นเอา output C นะครับ ป้อนกลับไปเข้าไปเป็น input ของ transfer function H นะครับ แล้วก็เอาไปรวมกันที่ summing junction นะครับไอ้ตัวนี้สัญญาณป้อนกลับเป็นลบ เราเรียกตัวนี้ว่า negative feedback นะครับ transfer function G เนี่ยเราจะเรียกว่า forward path transfer function นะครับ transfer function H เราจะเรียกว่า feedback path transfer function นะครับ จากตัวนี้เราก็คำนวณนะครับ เราทำการคำนวณ output C เนี่ยจะเท่ากับ G คูณกับ R ลบ H คูณ C นะครับ จากนั้นเอาตัวนี้นะครับมาจัดฟอร์มใหม่นะครับ เราจะได้ว่า หนึ่ง บวก gh คูณด้วย C นะครับ เท่ากับ G คูณ R นะครับ เราจะได้ transfer function ระหว่าง output C กับ input R เท่ากับ G ส่วน หนึ่ง บวก gh นะครับ ก็คือเราสามารถยุบตัว block diagram นี้ให้เป็น block diagram บล็อกเดียวได้ในรูปฟอร์มนี้นะครับ คือ G ส่วน หนึ่ง บวก gh นะครับ การลดรูปของ block diagram นะครับสรุปแล้วก็คืออันที่ หนึ่ง ถ้าต่อกันแบบอนุกรมนะครับ ให้เอา transfer function ของ สองบล็อกมาคูณกันได้เลยนะครับ ถ้ากันต่อกันแบบขนานนะครับ หรือว่าเราเรียกว่า feed forward นะครับ ถ้าต่อกันแบบขนานเราสามารถเอา transfer function มาบวกกันได้เลยนะครับ ถ้าต่อกันแบบ feedback นะครับ เราสามารถเขียนอยู่ในฟอร์มนี้คือ จี หนึ่ง นะครับ forward path หารด้วย หนึ่ง บวก จี หนึ่ง จี สอง นะครับ ถ้าเกิดเเป็น negative feedback คือป้อนกลับเป็นลบ เครื่องหมายตรงส่วนจะเป็นบวกนะครับ ถ้าเกิดเป็น positive feedback คือป้อนกลับเป็นบวก เครื่องหมายตัวนี้เป็นบวก เครื่องหมายตัวส่วนจะเป็นลบนะครับ จะกลับกันนะครับเรามาดูตัวอย่างของ cascade นะครับ cascade water tank ก็คือการต่อถังน้ำแบบอนุกรมนะครับ การต่อถังน้ำแบบอนุกรมคืออะไร ก็คือเราให้ input นะครับ เป็นอัตราการไหลของน้ำ Q in นะครับ จากนั้นถังตัวที่หนึ่งก็จะมีน้ำระดับน้ำสูงขึ้น พอระดับน้ำสูงขึ้นก็จะมีน้ำไหลออกจากถัง คิว หนึ่ง นะครับ ไอ้ถัง คิว หนึ่ง เนี่ย อัตราการไหล คิว หนึ่ง เนี่ย มันก็จะไปเป็น input ของถังต่อไปนะครับ ถังที่ สอง แล้วก็พอระดับน้ำถังที่ สอง สูงขึ้น ก็จะมี output คือ คิว สอง นะครับ ซึ่งแต่ละถังเนี่ยนะครับแต่ละถังเนี่ยก็คือจะมี transfer function เนื่องจากถังเนี่ยเป็นถังแบบเดียวกันเหมือนกันทุกอย่างนะครับก็จะมี transfer function เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ ส่วน สอง เอส บวก ศูนย์จุดสี่ นะครับอันนี้คือ transfer function ของ หนึ่ง ถังนะครับเราก็สามารถเอาไอตัวระบบนี้นะครับมาต่ออนุกรมกันได้ก็คือ เอาตัวระบบถังนะครับ ศูนย์จุดสี่ ส่วน สอง เอส บวก ศูนย์จุดสี่ มาต่ออนุกรมนะครับ Input ของถังแรกจะเป็น Q in นะครับ Output ถังแรกจะเป็น คิว หนึ่ง และ คิว หนึ่ง เนี่ยก็จะเป็น Input ของถังต่อไปนะครับและ คิว สอง ก็จะเป็น Output ของถังที่สองนะครับ ซึ่งเราสามารถรวมนะครับเราสามารถยุบ block diagram นี้รวมกันได้ก็คือเอา transfer function สอง ตัวนี้มาคูณกันนะครับก็จะได้ ศูนย์จุดสี่กำลังสองส่วนทั้งหมด สอง เอส บวก ศูนย์จุดสี่ ทั้งหมดกำลังสองนะครับ โดยที่พอเรายุบแล้วนะครับ input ก็จะเป็น Q in เหมือนเดิมนะครับ ส่วน output ก็จะเป็นตัวสุดท้ายเลยก็คือ คิว สอง นะครับ เรามาดูตัวอย่างระบบมอเตอร์นะครับ ระบบมอเตอร์เนี่ย นะครับ เราสามารถเขียน block diagram แยกกันได้ก็คือวงจรนะครับ วงจรของมอเตอร์ คือวงจร อาร์ แอล นะครับ ก็จะได้บล็อกนี้นะครับ วงจร อาร์ แอล นะครับ จากนั้นตัวกระแสเนี่ยก็จะทำให้เกิด torque นะครับ torque ของมอเตอร์ก็คือกระแสคูณ K ก็จะเกิด torque ตัวนี้นะครับ torque ตัวนี้ก็จะคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ output เป็น torque นะครับ ตัวนี้เป็น torque จากภายนอกนะครับ torque จากภายนอกเข้ามาเป็น disturbance นะครับ จากนั้นไอ้ torque ที่ได้เนี่ยก็จะไปเอาไปขับโหลดนะครับ บล็อกนี้ก็จะเป็นบล็อกของโหลดก็คือ หนึ่ง ส่วน เจ เอส บวก B ก็คือบล็อกของโหลดนะครับ โหลดก็คือตัวนี้นะครับแผ่นดิสตัวนี้นะครับ จากนั้น output ของบล็อกตัวนี้ก็จะได้เป็นความเร็วรอบ นะครับ ความเร็วรอบโอเมก้าก็คือความเร็วรอบของตัวแผ่นดิสที่มี inertia เท่ากับ J ตัวนี้นะครับ จากนั้น นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้เกิด back อี เอ็ม เอฟ ใช่ไหมครับ back อี เอ็ม เอฟ ก็คือ back อี เอ็ม เอฟ นะครับ เป็น voltage ที่เกิดจากการปั่นไฟ การหมุนตัดขดลวดนะครับ ก็จะเกิด voltage back อี เอ็ม เอฟ นะครับ ก็เอา back อี เอ็ม เอฟ เนี่ยไปลบกับ voltage ที่เราจ่ายเข้าสู่ระบบนะครับ ซึ่งการ derive สมการก็ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เหมือนในหัวข้อที่ผ่านมานะครับ จากนั้นนะครับพอเราได้block diagram ตัวนี้ นะครับ เราสามารถเขียนความสัมพันธ์เป็น output คือ omega เท่ากับ จี หนึ่ง V ก็คือ input นะครับ บวก จี สอง T external นะครับ T external ก็คือ torque ที่เป็น disturbance ภายนอกนะครับ จี หนึ่ง เนี่ยเป็น transfer function ของ input V voltage นะครับ ไปสู่ output omega นะครับ เมื่อ T external เท่ากับศูนย์นะครับ เมื่อเรากำหนดให้ตัวนี้เท่ากับศูนย์มันก็คือ transfer function ระหว่าง output omega กับ input voltage นะครับ จี สอง เนี่ยก็คือ transfer function ระหว่าง output omega นะครับกับ input T external นะครับ ในกรณีที่ V เท่ากับศูนย์นะครับ ในกรณีที่ V เท่ากับศูนย์นะครับ จากนั้นแล้วจากสมการนี้นะครับ เราก็สามารถยุบบล็อกทั้งบล็อกนี้นะครับ ให้เป็นบล็อกรูปนี้ก็คือโอเมก้าเนี่ยจะเท่ากับ สอง สัญญาณมาบวกกันนะครับ สัญญาณหนึ่งก็ได้จาก จี สอง คูณ torque external นะครับ อีกสัญญาณหนึ่งก็คือ จี หนึ่ง คูณกับ V voltage ตกคร่อมมอเตอร์นะครับสำหรับตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างการยุบบล็อกนะครับ ยุบบล็อกว่าเราจะหาได้ยังไง อันแรก จี หนึ่ง นะครับ จี หนึ่ง เราจะหาได้ยังไง จี หนึ่ง ก็คือการให้ T external เป็นศูนย์ใช่ไหมครับ T external เป็นศูนย์ จากนั้นก็เอาบล็อกนี้ บล็อกข้างบนนี้คูณกันนะครับ บล็อกข้างบนนี้ หนึ่ง ส่วน L S บวก R คูณกับ K คูณกับ หนึ่ง ส่วน J S บวก B นะครับ แล้วตัวนี้ก็ treat ให้เป็น feedback นะครับ ก็ treat ให้เป็น feedback ก็จะได้ จี หนึ่ง ออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับ ลองทำดูนะครับ ส่วน จี สอง เนี่ยเราก็ให้ V เป็นศูนย์นะครับ V เป็นศูนย์อ่าเพราะฉะนั้นส่วนที่เป็น feedback ก็คือ K หนึ่ง ส่วน L S บวก R นะครับ แล้วก็ K บล็อกตัวนี้บล็อก K ตัวนี้ อันนี้คือ feedback เพราะตรงนี้เป็นศูนย์ปุ๊บ ตัวนี้จะเป็นเส้นเดียวกันนะครับ ตรงนี้คือ feedback ทั้งเส้นเลยนะครับ input ก็คือ T external นะครับ feed forward เอ่อตัว forward path ก็จะมีแค่ หนึ่ง ส่วน J S บวก B นะครับ แล้วก็ยุบบล็อกแบบ feed feedback นะ feedback form ก็ได้ตัว จี สอง ตัวนี้นะครับอพอเราได้ตัวนี้แล้วปุ๊บนะครับ สิ่งที่เราทำก็คือถ้าเราอยากรู้ว่า omega t เป็นเท่าไหร่นะครับ เราก็ทำ partial fraction นะครับ แล้วก็ inverse Laplace นะครับ ตามที่เราเคยเรียนมานะฮะ